สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทวันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับฟังข่าวในวันนี้ครับมีหลายเรื่องเลย ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะฮะอย่าลืมไปหาลองดื่มกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ SUZUKI SWIFT GL NEXT ครับ Next to the Edge ครับ ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัดครับ สนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ Manee Organic ครับ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสำหรับแม่และเด็กนะครับ ใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็น natural organic แบบนี้ ก็สามารถเลือกซื้อได้ที่ Shopee Lazada และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็ข่าวที่น่าสนใจมีหลายเรื่องเลยครับ ไปเริ่มกันที่เชลซีเนี่ยบอกว่าเอ็นโกโลกองเต้ครับเอาให้สัมภาษณ์นะครับ พูดถึงการกลับมาจากอาการบาดเจ็บครับเขาบอกว่าผมรู้สึกดีครับ ผมดีใจที่ได้กลับมาเล่นกับทุกคน และผมหวังว่าเราจะสามารถคว้าความสำเร็จมาด้วยกันให้ได้นะครับ ขณะที่เบนชิเวลครับเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ออกมาโพสต์ขอโทษเหตุการณ์ที่เขาโดนใบแดงครับเขาบอกว่าผมไปนอนคิดมาทั้งคืนครับและผมอยากจะขอโทษเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลทุกคน ผมตัดสินใจในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นมันพลาดครับ ผมทุ่มเททุกอย่างให้กับทีม และผมจะทำมันต่อไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอีกครั้งนะครับ ก็เหมือนกับเจ้าตัวเดมือไปลั่นนะครับ ไปดึงทางโรดิโก้แล้วก็โดนใบแดงนะครับ ก็ถ้าในมุมมองผมส่วนตัวผมว่ามันก็เข้าใจได้นะครับ เพราะมันเป็นจังหวะแบบ เสี้ยววินาทีนะครับ ถ้าไม่ดึงก็จะเสียประตูก็ได้คิดในมุมนั้นนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าถ้าคุณคิดว่าตอนนี้เชลซีขาดแคลนกองหน้า แต่ heat map ในเกมเจอเรอัลมาดริดเนี่ยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาแทบไม่ได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเลย ต่อให้มีเออร์ลิงฮาแลนด์ลงสนามเนี่ยก็ไม่น่าจะยิงประตูได้ ตอนนี้พวกเขาต้องการระบบการเล่นที่ลงตัวเสียก่อนนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าการมีกองหน้าเนี่ยมันจะขู่เกมรับของอีกฝั่งได้ไงผมว่า มันอาจจะเป็นองค์ประกอบทั้ง2อย่างนะครับบอลไม่ถึงหน้าด้วยแล้วก็เราไม่มีกองหน้าด้วยนะครับบางทีอาจจะเป็นที่พอเราไม่มีกองหน้าปั๊บเนี่ยแล้วก็เราเก็บบอลไม่ได้อะกลางก็ไม่อยากจะส่งขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับบอกว่าอันโตนิโอรูดิเกอร์เนี่ยลงเล่นให้มาดริดแค่19นาทีในเกมกับเชลซีแต่ก็เพียงพอที่จะแสดงเห็นว่าเชลซีสูญเสียอะไรไป เอาแค่ลูกบล็อกจังหวะยิงเมสันเมาส์ก็ชัดเจนมากแล้วนะครับลูกบล็อกของรูดิเกอร์ลูกนั้นนี่โอ้โหถ้าผ่านไปเนี่ยเราก็จะแพ้มาดริดแค่ 2-1 นะฮะแต่ว่าเกมมันผ่านไปแล้วนะครับ ขณะที่บิลครับสื่อในเยอรมันครับบอกว่ายูเลียน นาเกลส์มันเนี่ยจะได้รับโอกาสแนะนำตัวเองแบบส่วนตัวกับผู้บริหารระดับสูงของเชลซีและนำเสนอไอเดียของเขานะครับในขณะที่หลุยส์ เอนริเก้ได้เข้าพูดคุยกับเชลซีไปแล้วก่อนหน้านี้ในกระบวนการการคัดเลือกหัวหน้าโค้ชถาวรคนใหม่ของเชลซีนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นคิวของนาเกลส์มันมากครับเหมือนเรียกสัมภาษณ์นะฮะสำหรับนาเกลส์มันนะครับ ขณะที่เชลซีและเจ้าฟิลิกเนี่ยมีรายงานจากโรมาโน่ครับต่างที่จะ มีความต้องการในสิ่งเดียวกันคือการที่นักเตะจะอยู่ในสโมสรต่อไปในขณะที่กุนซือคนใหม่เนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะต้องการเซ็นฟิลิกซ์เอาไว้กับทีมหรือไม่นะครับคือพูดง่ายๆว่าสโมสรก็อยากเก็บไว้ส่วนนักเตะเนี่ยก็ยังอยากอยู่กับทีมต่อนะฮะ ขณะเดียวกันครับไซมอนฟิลิปครับนักข่าวสายเชลซีบอกว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยจะไม่พิจารณาข้อเสนอที่ต่ำกว่า100ล้านยูโรในดีลขอซื้อเจ้าฟิลิกครับแต่ข้อเสนอขอยืมตัวต่ออีกปียังมีความเป็นไปได้อย่างไรก็ตามครับนักเตะเหลือเวลาน้อยลงเรื่อยๆในการโชว์ฝีเท้าให้เห็นว่าเป็นนักเตะที่อย่างที่ควรจะเป็นนะครับก็ถ้า100ล้านเนี่ยแนะนำฮะว่าเก็บเอาไว้ใช้เองนะครับเพราะว่าแพงมากๆอย่าลืมนะว่าตอนที่เจ้าฟิลิกก่อนย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ยเขาต่อสัญญาฉบับใหม่ฮะรู้เลยคือว่าต่อเอาค่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเราจะเซ็นเจ้าฟิลิกง่ายๆนี่ไม่ใช่เลยนะครับผมบอกเลยค่าตัวเป็นร้อยนะครับย้ำเลยว่าเป็นร้อยแน่นอนนะฮะ ขณะที่ฟาบริโซโรมาโน่ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการซื้อกองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทีมมองว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเป็นผู้เล่นที่อยู่ด้านหลังของกองหน้าคนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเอ็นคุนคูจะขึ้นไปเล่นตัวบนไม่ใช่ซะทีเดียวนะคือเล่นได้ครับแต่ผมว่าไม่ได้เล่นตลอดแล้วผมก็มองว่ามันไม่เพียงพอด้วยนะครับคืออาจจะต้องหากองหน้าสักคนสมมติเป็นโอซิมเฮนโดยที่ด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นทางเอ็นคุนคูอาจจะเป็นคายฮาวเวสหรืออาจจะเป็นเมสันเมาส์ฉะนั้นเชลซียังต้องการกองหน้านะครับย้ำด้วยว่าเอ็นคุนคูเนี่ยเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้านะครับเขาเป็นตัว support ซะมากกว่านะครับ ขณะเดียวกันครับก็โรมาโน่รายงานเมื่อวานนี้ครับเขาบอกว่ากองเต้เนี่ยใกล้ที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่โดยรายละเอียดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ว่าจะเป็นสัญญา2ปีหรือแบบ2ปีบวกออปชั่นอีก1ปีนะครับแต่ขณะที่ Goal.com ครับรายงานไม่รู้มาจากไหนฮะบอกว่าอาร์เซนอลครับได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวกองเต้ไปร่วมทีมครับหลังจากนักเตะยังไม่ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมสักทีนะฮะก็ตีไว้เป็นลือก็ได้ครับแต่จริงๆแล้ว Goal.com เนี่ย ไม่แปลกนะครับจริงๆข่าวแบบนี้ออกมาคืออาร์เซนอลอาจจะสอบถามไปว่ามีความเป็นไปได้จะเซ็นได้ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีกับกองเต้ก็ยังคุยกันอยู่นะครับผมเชื่อว่าแฟนเชลซีไม่ต้องกังวลกับข่าวนี้มากนะเพราะว่าเหมือนกองเต้ก็ยัง happy ผมว่ามันอยู่ที่รายละเอียดอย่างที่บอกครับอย่างโรมาโน่รายงานครับจะเป็น2ปีหรือ2ปีบวกออปชั่น1ปีรายละเอียดมันเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะฮะ ส่วนอาร์สครับสื่อชื่อดังของสเปนเนี่ยรายงานว่าหลังจากที่พูดคุยกับคนใกล้ชิดแล้วของกาบี้เนี่ยนะฮะเชลซีเตรียมยกระดับการไล่ล่าตัวดาวรุ่งบาร์เซโลนารายนี้อีกครั้งครับโดยทีมได้นัดขอเจรจาเป็นครั้งที่2กับผู้ที่ใกล้ชิดนักเตะนะครับโดยสถานการณ์ของบาร์เซโลนาตอนนี้กำลังเจอปัญหาการเงินอย่างหนักซึ่งอาจทำให้สัญญาฉบับใหม่ที่กาบี้เพิ่งขยายออกไปในปี 2026 นะเป็นโมฆะแล้วก็เชลซีเนี่ยมีโอกาสได้นักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับแต่ผมเชื่อว่าเด็กที่มาจากลามาเซียเนี่ยยังไงเขาก็ยังอยากอยู่กับสโมสรนะแต่ก็แหมโลกของฟุตบอลนะครับไม่รู้ว่าสุดท้ายจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะกาบี้นี่อายุแค่18ผมว่าแหมถ้ามาอยู่กับเชลซีได้ก็คงดีนะฮะ ส่วนการเดียนครับรายงานว่าเชลซีลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดเนี่ยต่างสนใจในตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาร่วมทีมครับซึ่งนักเตะก็น่าจะย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ถ้าแม็กอลิสเตอร์ย้ายมาจริงๆนี่โอ้โหมายืนกับเอนโซ เฟร์นันเดสก็ถือว่าสนุกแน่นอนนะครับแต่ผมว่านักเตะรายนี้จะเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลเล็งไว้ลำดับต้นๆเพราะว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยค่าตัวไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเลิกสนใจจูดเบลลิงแฮมไปแล้วนะฮะไม่รู้เลิกจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยอยู่ใน list ลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ ส่วนเลอปาริเซียงครับสื่อในฝรั่งเศสบอกว่าเชลซีและแมนซิตี้เนี่ยส่งแมวมองไปที่ฝรั่งเศสเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อติดตามฟอร์มของอักเซลดิซาซี่ครับกองหลังวัย 25 ปีของโมนาโกนะครับก็ลือไปเรื่อยนะฮะส่วนเดลี่เมลครับนี่ก็จอมลือเหมือนกันครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยพร้อมยื่นข้อเสนอซื้อตัวริสเจมหากเชลซีเจอสถานการณ์บีบให้ต้องขายนักเตะออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนะครับนี่ก็ตีไว้เป็นลือนะครับผมว่าเชลซีไม่น่าจะขายครับถึงต่อให้บีบให้ขายออกเนี่ยผมว่าจะไปตกที่ซีเย็กโอบาเมยองดีไม่ดีเมสันเมาส์จะโดนก่อนด้วยนะครับก่อนจะเป็นทางฝั่งของริสเจมนะฮะ ขณะเดียวกันครับบาร์เซโลนาเนี่ยออกมาบอกว่าเขาคาดหวังครับว่าเชลซีจะพยายามเซ็นสัญญากับราฟินญาให้ได้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็คงอยากจะขายนะครับเพื่อจะเอาเงินนะฮะแต่ดูแล้วเชลซีก็อาจจะไม่ได้สนใจราฟินญาแล้วนะครับแล้วก็สื่อนี้เนี่ยก็เป็นสื่อจากสเปนด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับสื่อท้องถิ่นในอาร์เจนตินาครับรายงานว่าสัญญาของเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยมีเงื่อนไขที่เชลซีขยายออกไปอีก1ปีซึ่งเชลซีตัดสินใจใช้เงื่อนไขดังกล่าวแล้วนะครับซึ่งจะทำให้นักเตะอยู่กับทีมนาน10ปีครับจนครบสัญญานะฮะฟังไม่ผิดนะครับเชลซีนี่ห่วงเอนโซ เฟร์นันเดสมากๆนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาไว้ยาวตอนนั้นถ้าใครจำมันได้แถมยังมีออปชั่นแล้วที่สำคัญคือเปิดใช้ออปชั่นแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซี หลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเราจะดึงกองกลางเข้ามาเพิ่มไหมเนี่ยอย่างน้อยคือเอนโซเนี่ยอยู่กับทีม10ปีแน่นอนนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆคิดอย่างไรกับการที่อาร์เซนอลจะดึงกองเต้แล้วก็เชลซีจะดึงกาบี้ครับมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วอยากได้กาบี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ